สวัสดีครับอยู่กับผมแซกดานะครับ วันนี้ผมนะครับจะเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะครับ โดยเดินทางด้วยรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับ ซึ่งเราได้ book ตั๋วมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินทางด้วย First Class นะครับ ก็คือผมจะตอนนี้ผมรอรถ shuttle bus ของนครชัยแอร์ครับเขามีรถ shuttle bus บริการส่งระหว่าง บี ที เอส หมอชิตถึงศูนย์นครชัยแอร์รังสิตนะครับ วันนี้เราเดินทางตอนสองทุ่มนะครับ เป็นวันที่ สามสิบ ไม่รู้ว่าจะถึงตอนปลายทางกี่โมงเนาะเพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยรถติดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่า First Class นครชัยแอร์มีบริการอะไรให้เราได้ใช้บริการบ้างนะครับ ช่วงนี้เสียงหายๆก็ไม่ต้องแปลกใจครับ อากาศมันเปลี่ยนเนาะแล้วก็เจอกันบนรถตอนนี้นะครับแล้วก็เดินออกมาข้างบนแล้วครับ เขาบอกว่าทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงเอ่อ บี ที เอส หมอชิตทางออกสองครับ ตรงลานจอดรถ ก็ตอนนี้ผมเดินมาอยู่ยังไม่เจอป้ายนครชัยแอร์นะครับ ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่ากำลังงงๆ เดินวนอยู่สามรอบแล้วยังไม่เห็นป้ายเลย เราแบบมีกระเป๋ามันด้วยหนึ่งใบ น่าจะข้างหน้ามั้งครับ ทางออกสองใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะข้างหน้าแหละ
สรุปนะครับในส่วนของจุดขึ้นรถเนี่ยเราต้องลง บี ที เอส หมอชิตทางออกสองนะครับแล้วเข้ามาในลานจอดนะครับและรถก็จะมารับตรงรูปที่เขาประกาศไว้เลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีป้ายนะครับเราต้องดูจากรูปที่เขาประกาศไว้นะครับผมรถจะมาทุกๆสิบห้าหรือยี่สิบนาทีเนี่ยแหละครับก็รถจะไปส่งถึงหน้าศูนย์นครชัยแอร์เลยครับแล้วพอเรามาถึงนะครับเราก็ทำการปริ้นตั๋วนะครับโดยพิมพ์รหัสการจองเข้าไปครับผมแล้วตั๋วก็จะปริ้นออกมานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ครับคนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผมนี่จะเป็นตัวศูนย์นครชัยแอร์นะครับสำหรับ First Class เนี่ยเขาก็จะมีห้องรับรองพิเศษชานชาลาพิเศษสำหรับ First Class เท่านั้นนะครับผม
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ศูนย์นครชัยแอร์แล้วนะครับ ก็เราได้ปริ้นตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็คือเป็นตั๋ว First Class นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตัวห้องรับรองของชั้น First Class นะครับ ก็ปีใหม่เนี่ยเขามีกิจกรรมนะครับ ใช้ตั๋วหนึ่งตั๋วเนี่ยแลกของที่ระลึกก็คือจับฉลาก แล้วผมจับได้หมอนผ้าห่มก็คือแบบพอดีเลยครับ เอาไปนอนกอดบนรถ แล้วก็ มีของแจกเยอะมากเลยที่ศูนย์นครชัยแอร์มีน้ำให้ทั้งสามขวด แล้วก็มีสายคล้องแมสให้ด้วยครับ เดี๋ยวไว้เราเดี๋ยวเราไปรีวิวบนรถแล้วกัน ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงเวลาขึ้นรถแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในรถกันดีกว่า
ตอนนี้ถึงเวลาเรียกขึ้นรถแล้วครับ รถของเรานะครับ ขึ้นตอนสองทุ่ม สองทุ่มตรงนะครับ ก็ ทางเข้าก็จะเป็นเกต ดี สิบสี่ นะครับ เหมือนสนามบินเลยครับทุกคน แอบคล้ายมากนะครับ ก็ กระเป๋าเขาก็ให้เราเอามาไว้ข้างๆครับ แล้วพี่เขาก็จะให้แท็กติดกระเป๋าเรามาเพื่อเอาไว้รับกระเป๋าที่ปลายทางนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ย นครชัยแอร์เขาจะให้เอากระเป๋าใส่สายพานที่เป็นรถลากของเขานะครับ แต่ว่าทีนี้น่าจะรถหนาแน่นครับ เลยทำให้การทำเวลาค่อนข้างช้าก็เลยต้องรีบนิดนึงนะครับผม พอเราขึ้นตัวบัสมาก็จะมีพี่พนักงานต้อนรับนะครับ พาเราไปส่งอย่างที่นั่งครับผม วันนี้ที่เรานั่งนะครับ เป็นแถวที่สิบก็คือด้านหลังสุดเลยนะครับ ถึงตัวที่นั่งเนี่ยจะติดกับห้องน้ำแต่ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่มีกลิ่นห้องน้ำเข้ามาในรถเลยครับ ถือว่าระบบอันนี้คือดีมากครับ ที่นั่งก็กว้างขวางครับ สำหรับตัวที่นั่งก็คือจะเป็นเบาะหนัง อันนี้แล้วแต่คันนะครับ แต่ของผมได้เบาะหนังกว้างมากครับ เบาะสามารถนวดในตัวปรับเอนนอนได้นะครับผม ถึงจะไม่ราบแต่ว่าก็สบายมากครับ ปรับตรงขาได้ด้วยนะครับ ส่วนสเปซในการวางขาเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างครับ ยืดขาไปนี่สุดเลยครับ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แบบเหลือๆเลยครับ ขาไม่ถึงด้วย <laughs> ก็นี่เป็นตัวห้องโดยสารนะครับ ที่นั่งก็จะเรียงกันมีฝั่งนู้นเป็นสองที่นั่งและฝั่งนี้เป็นหนึ่งที่นั่งนะครับ สำหรับใครมาคนเดียวก็จองฝั่งที่เป็นที่นั่งเดียวเนาะ แล้วก็เราสามารถเสียบสายชาร์จได้ด้วยที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้รถก็เคลื่อนออกจากศูนย์นครชัยแอร์รังสิตแล้วครับ ก็จะมีพี่พนักงานนะครับ มากล่าวต้อนรับแล้วก็อธิบายต่างๆเกี่ยวกับ รถโดยสารในเที่ยวนี้นะครับผม รถคันนี้จำกัดความเร็วที่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะไม่ได้เร็วมากนะครับผม ต่อมาเขาก็จะเริ่มแจกขนมครับผม เป็นการ เป็นสแน็คให้เรากินระหว่างทางครับ แล้วก็แจกข้าวกล่องครับ ข้าวกล่องนี้ถึงจะดูธรรมดานะครับ แต่รสชาติผมบอกเลยว่า อร่อยจริงๆครับผม ผมชอบมาก มันจะเป็นตัว ผัดหน่อไม้กับ กุนเชียงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล้วยตากแห้งนะครับ ก็อร่อยเหมือนกันครับ ก็จะมีของที่ระลึกเป็นปากกานะครับ น่าจะได้สำหรับแค่ First Class เท่านั้นนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาถึงแถวๆหน้าดอนเมืองนะครับผมอยู่หน้ารังสิต ข้างบนที่เราเห็นนั่นก็จะเป็น รถไฟฟ้าสายสีแดงครับ แล้วก็เป็นรถไฟด้านล่างนะครับผม รฟท แล้วก็เขาก็จะดิมไฟลงครับ หรี่ไฟในห้องโดยสารเพื่อให้ผู้โดยสารพักผ่อนนะครับ แล้วก็ดู Entertainment บนหน้าจอครับ ก็ถือว่าไม่เบื่อครับ เปิดทิ้งไว้ก็สา- สามารถปรับแสงจอให้ไม่แสบตาได้เนาะ ทีนี้พอเราใกล้ถึงจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เขาก็เอานมเอาน้ำผลไม้แล้วก็ผ้าเย็นมาเสิร์ฟนะครับ แล้วก็พี่พนักงานก็จะมากล่าวขอบคุณนะครับผม และตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่อุบลราชธานีแล้วครับ ถือว่าไวมากๆเลยครับ เดินทางไม่ถึง เก้า ชั่วโมงก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยแล้วครับ บริการนครชัยแอร์นี่ดีดีมากครับ อันนี้ไม่ได้อวยดีจริงๆครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ